สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับโบและครูปลาอีกแล้วนะคะ กับคลิปสอนภาษาอังกฤษสนุกๆจากกศน.อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปคะครูปลา
คราวที่แล้วเราเรียนเรื่อง present simple tense ค่ะ ซึ่งพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่คราวนี้ค่ะครูโบ เราจะเรียน present tense ที่พิเศษขึ้นกว่าเดิมค่ะ
โอ้ยังมีพิเศษกว่านี้อีกเหรอคะ แล้วอย่างนี้มันจะไม่ยิ่งยากเหรอคะครูปลา
ไม่ยากหรอกค่ะครูโบ tense นี้นะคะเขามีชื่อว่า present continuous tense ค่ะ
โครงสร้างของ present continuous นะคะ อาจจะมีความยาวกว่า present simple สักนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเราแน่นอนนะคะ โครงสร้างของ tense นี้ประกอบไปด้วยประธาน บวกกริยา verb to be ช่องที่ 1 ซึ่งได้แก่ is am และ are นะคะ จะเลือกใช้ตัวไหนก็ให้พิจารณาตามความเหมาะสมนะคะกับประธาน แล้วหลังจากนั้นค่ะ พอเรามีประธานมี verb to be ช่องที่ 1 แล้วนะคะ เราก็ตามด้วย verb เติม ing เราจะใช้ tense นี้กับเหตุการณ์ในปัจจุบันที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนั้นค่ะ เช่น ตอนนี้นะคะ ครูกำลังพูดอยู่ เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า I am speaking ส่วนอาจารย์โบกำลังยืนอยู่ข้างๆครูค่ะ เราจะแต่งประโยคได้ว่าอาจารย์โบ is standing
ไอ้ present con อะไรเนี่ย ฟังดูก็เหมือนจะไม่ยากนะคะ เพื่อให้เสริมความเข้าใจให้strong ขึ้น เราไปชมภาพเหตุการณ์ตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ
Hello.
Hello, it is Jeep.
Yes, I'm speaking.
I am Benz. What are you doing?
I am reading a book. And you?
I am doing my homework.
What is your sister doing now?
Oh, she is having lunch.
จากสถานการณ์ตัวอย่างนะคะ เราจะเห็นว่าจิ๊บพูดว่า yes I'm speaking ใช่ฉันกำลังพูดอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการกระทำตอนนี้นะ ฉันกำลังพูดสายกับเธออยู่ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เบนพูดกับจิ๊บว่า I am doing my homework ฉันกำลังทำการบ้านอยู่ และ she is having lunch ส่วนน้องสาวฉันเนี่ยกำลังทานอาหารกลางวันอยู่ ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นการกระทำที่กำลังดำเนินอยู่ขณะที่พูดได้อย่างชัดเจนค่ะ
อ๋อ มันต่างกับ present simple ที่ present con เนี่ย มันแสดงถึงกริยาที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ แต่ present simple มันแค่แสดงถึงการกระทำที่เราทำเป็นประจำเฉยๆ ไม่จำเป็นว่าขณะนี้เราต้องทำกริยานั้นไปด้วย
ใช่แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าการแต่งประโยคภาษาอังกฤษนั้นไม่ยากเลย เพียงแต่เราหมั่นฝึกฝนและก็อย่ายอมแพ้ค่ะ Keep practicing ค่ะ